เอ้ยคือนานมาแต่ว่าเมียเนี่ยกระดาษยังหิวเขาวมาไปเนาะเมียเนี่ยเฮ็ดหยังอยู่
อ๋อ
ฮะเฮ็ดหยังอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยข่อยยังหิวเขาวเนี่ยได้หยังกินล่ะมื้อเนี่ย
อย่าสิจมดูไรถอเว้ย
ได้หยังกิน
ฮะ ได้ปลาขาวปิ้ง
จงหัวให้ข่อยว่าข่อยบักหัวน่ะ
ข่อยกระจ้องเจ้าหัวนี่ละฮะเนี่ย
เอาหัว
อืม เจ้ามักหัวไหมเนาะ
เจ้าเฮ็ดใส่ข่อยบ่เนี่ย
จะไปเฮ็ดใส่เจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้ามักหัวข่อยเอาหัวเจ้าให้กินน่ะ โตข่อยก็กินหมดแล้ว
ข่อย ความหมายคือว่าปลาคอปลาอหยังสั่นแหมปลานี่มันสิมีสิ้นมีหยังให้ข่อยได้กินเด้อมีแต่หัวเนี่ยเจ้าข่อยกินข่อยบ่เป็นแมวเด้เนี่ย โอ้ยเจ้า เป็นจังไดเนี่ยเฮ็ดใส่ข่อยตีเนี่ย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดใส่เจ้ามักหัวแม่ข่อยเอาจ้องเจ้าหัวตัวให้อะ มันผิดด้วยบ่ไม่
ให้ข่อยกินที่ไหน
มันก็บ่คือหัวปลาข้อปลาดุกสันติเลย
ให้ข่อยมอมเลยติ
เออ
โอ้ยนี่เมียกับเมียฟุงปวง มันเป็นคำเปรียบเทียบซื่อๆ
เท่าคันข่อยป้วงเจ้าก็ป้วง
ติ
เออถ้าเจ้าบ่ป้วงเจ้าจะได้ข่อยติ
<laughs> คือสิแม่นปะ
เออ
คนคือกันแม่นปะ
คนคือกันมันจะอยู่น้ำกันได้
อันนี้ปลาหมูนี่เขาเอาไปให้แมวเด้อทีหลังบ่ต้องไม่ให้กิน เข้าใจบ่
เออมื้อนี้อยากกินไปก่อนมีซ้ำนี่ละนักกินน่ะ
โอ้ย นึกเสีย
เออ
เฮ้ย หัวได้เคยปอ
กินรส
บันเทิงตลอดเลยอยู่กับเจ้าเนี่ยบันเทิงตลอดเลย บ่มีไหนสิบ่บันเทิงเลย
อดสาเอาอดสาเอา
เฮ้ย มาพอแล้วอิ่มแล้วมากินแล้ว